สวัสดีทุกคนผม My name is P'Petch วันนี้อยู่กับเกม Road เก้าสิบหก นะครับ ใน part ที่ สิบหก หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการช่วยโซอี้นะครับ ในการข้ามเขตชายแดนไปนะครับ ส่วนน้องเจราเราก็ สิ้นชีพ สิ้นชีวี แต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าน้องเจอราร์ดก็น่าจะอยากให้น้องโซอี้รอดเหมือนกันนะครับ ดูจาก part ก่อนที่หวานกันจังเลย <laughs> หวานกันจัดเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว part นี้มาลุยกันต่อนะครับ ไม่เงยผมยังทำใจไม่ได้เลยวะต้องกลับมาเล่นอีกแล้ว มา ลุยครับรอบนี้ ผมจะพยายามเต็มที่เพื่อนักวิ่งคนต่อไปของเรา Let's go ครับ ผมจะสานต่อเจตนารมณ์ของ น้องเจอราร์ดและน้องเจฟเอง Let's go ทั้งคู่จะไม่สูญเปล่า สวัสดีค่ะ วันนี้กับซอนยาซานเชสกันอีกแล้ว ดีต้อนรับสู่ซอนยาโชว์ซึ่งในวันนี้พวกเราจะไปดูงานอุตสาหกรรมน้ำมันที่กำลังขยายตัวขึ้น เนื่องจากได้รับความช่วยเหลือจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงน้ำมันค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เฮ้ย รู้สึกจะมีข่าวใหม่วิ่งเข้ามา โอ้พระเจ้าช่วยนี่เธอล้อฉันเล่นแน่เลยอ่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราไปฟังการถ่ายทอดสดจากบริเวณกำแพงกันก่อน แบทริกเธอได้ยินฉันหรือเปล่าอ่ะ โอ้ใช่ซอนย่าคือตอนนี้ฉันอยู่ที่กำแพงอ่ะ เป็นที่ที่ถูกโจมตีที่เกิดขึ้น ตอนนี้ที่อยู่กับฉันก็คือดาเรนอ่ะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์โอ้ผมแล้วเหรอ โอเค คือผมกำลังนอนหลับอยู่อ่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงตู้มอ่ะแบบใหญ่มากอ่ะ เหมือนระเบิดเลยอ่ะ พอผมออกไปข้างนอก ผมก็เห็นไฟไหม้ขนาดใหญ่ตรงกำแพงอ่ะ คือคุณรู้หรือเปล่าว่าอะไรเป็นสาเหตุน่ะ ผมคิดว่าเอ่อมีรถบรรทุกพุ่งชนนะฮะ ใช่ซอนย่า คือกลุ่มบิเกตอ่ะเขาเอารถบรรทุกพุ่งชนกำแพงเขตชายแดนไปอ่ะ มีเด็กถูกฆ่าตายด้วยอ่ะ โอเคควรจะเข้าใจผิดนะ คือรถบรรทุกคันนั้นอ่ะไม่ได้ชนเด็กคนนั้นตาย แต่ว่าเป็นกองกำลังที่อยู่เขตชายแดนทหารเป็นคนยิงตายอ่ะโอ้ยดูเหมือนว่าจะมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ อืมฉันหวังว่าจะเป็นกลุ่มบิเกตที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี่นะเนี่ย อืมแต่ว่าฉันก็พูดแบบนั้นไม่ได้อ่ะ ขอบคุณแบทริกมากนะที่มาเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังในวันนี้ โอเค แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เจ้าหน้าที่นั้นจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งแน่นอน แล้วฉันจะไปอยู่ที่นั่นเพื่อจะรายงานผลสถานการณ์ทุกอย่างให้ฟัง เอาละตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูผลโหวตของผู้เข้าสมัครกัน ไปเลย โอ้โห สี่สิบเก้า รู้สึกว่าไทยรัฐก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะคะ ยิ่งเข้าใกล้วันเลือกตั้งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีการประท้วงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เกิดขึ้นในประเทศของเรา อย่าสนับสนุนความรุนแรงเลยค่ะโหวตให้ไทยรัฐเถอะ อย่างที่คุณรู้ซอนย่านั้นเป็นห่วงเหล่าวัยรุ่นเป็นอย่างมาก ก็ยังมีข่าวการหายตัวไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูรายงานวันนี้กันค่ะ จำไว้เสมอนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลต่างๆ แล้วก็โปรดติดต่อสายตรงซอนย่าได้เลย เอาละเอาละ เรามาลุยกันต่อ อุ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือ น้องเจอราร์ดเรานี่ไม่ได้สูญเปล่าเลยครับ คือเมื่อกี้คนที่เห็นเหตุการณ์ก็มีติดต่อมาด้วยบอกว่าเหมือนเห็นพวกยามที่เฝ้าอยู่เขตชายแดนอ่ะเขาก็ยิงเด็กเป็นว่าเล่นเลยนะโอเคมาครับรอบนี้ ผู้หญิงนี่ผมว่าเยอะเกินไปแล้วนะครับผู้ชายเราเพิ่งวิ่งไปแค่คนเดียวเองนะครับก็คือน้องเจอราร์ดนะฮะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะเป็นเส้นการเดินทางสีฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าผมก็ฟันธงไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้ชายเพราะว่า <laughs> เห็นจำน้องจำน้องเจฟได้ปะผมนึกว่าน้องเจฟเป็นผู้ชายความจริงก็คือเป็นผู้หญิงนะฮะโอเค เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะเลือกเนี่ยจะมีน้องอยู่สองคนนะครับมีน้องคนซ้ายแล้วก็น้องคนตรงกลาง เราเอาใครดีนะคนนี้จะอยู่ไกลกว่า ไกลกว่านิดนึงนะครับ มีเงินอยู่เก้าเหรียญ Energy มีเจ็ด ผมขอไกลๆแล้วกันนะขอเป็นน้องคนนี้ครับน้องคนกลางน้องเจมลงสนาม และเท่านี้ค่ะสำหรับซอนยาโชว์ไปเลยน้องเจม let's go จงสานต่อเจตนารมณ์ของทุกคนไว้ อืมตอนนี้ทุกคนนี่เรียกได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นทุกคนเลยนะ ถือว่าดีมากอันนี้ มาครับ อุ้ย Force Oil เป็นเชื้อเพลิงใต้ดินเหรอ เดี๋ยวแล้วอเล็กมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย Short Circuit แม่นึกถึงเรื่องสมัยเก่าๆเลยฮะ เรื่องเท่าไหร่วะปีหนึ่งเก้าแปดหกมั้ง ดูครับแล้วเราอยู่ที่ที่ไหนอีกแล้ว <laughs> ถนนแม่งโล่งตลอดเลยตอนลงมานี่บอกเลยว่า ไม่เจออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีป้ายอะไรด้วย bus stop แต่เรียกเลยไม่ได้น่าจะต้องเข้าไปดูข้างในก่อน ป้ายประกาศจับโอ้โหเดี๋ยวอันนี้คือมีภาพคุณลุง ลุงจอมาแล้วเนี่ย เอ้ยมันเป็นผลจากไอ้นั้นหรือเปล่าวะที่เรา ที่เราแบบว่าบอกว่าคนร้ายคือใครอะไอตอนที่คุยกับอ่าคุณป้าเฟนนี่อะครับ แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่าถึงช้าและเร็วเนี่ยลุงจอนก็น่าจะโดนประกาศจับอยู่ดีฮะ เออเพราะว่ามันหลักฐานมันเยอะนะ พวกสื่อพวกนี้เขาไวมืออยู่แล้ว อันนี้ไม่มีไฟฟ้าว่ะอ๋อแสดงว่าเล็กน่าจะกำลังซ่อมอะไรอยู่ครับ โอเคผมขูดเขียนหมดเลยจังหวะนี้เจอป้ายไทยแล็กเดี๋ยว ป้ายนี้รอบไปได้ยังไงกันน่ะอืมเหลืออีกไหมเอาเอาอีกอะ มีอะไรอีกไหมหมดแล้วโอเคเยี่ยม โอ้หวังว่าคุณป้าฟินนี่กับคุณลุงจอนี่จะไปได้สวยนะ
I don't get it.
โอ้ไม่เข้าใจเลยอ่ะผมก็ลองทุกอย่างแล้วเนี่ยลองอะไรอ่ะ <laughs> เอาเราคุยตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ้อมอีกอีกทางก่อน ผมคงจะเป็นอัจฉริยะคนธรรมดาใช่นะ คงจะไม่ใช่ยอดอัจฉริยะ รู้สึกเศร้าใจจัง เฮ้ยอเล็กใจเย็นนายทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วโอเคขอตังค์หน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราขอ โอเคเดี๋ยวเราขอเริ่มใหม่แล้วกันนะฉันต้องทำได้ สู้ๆนะอเล็ก เดี๋ยวฉันขอดูรอบๆก่อน อันนี้อะไรเอ่ย
Ugh, I don't get it. I've tried everything.
โอ้ยอเล็กใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปช่วยแป๊บนึงนะเฮ้ยมีห้องนอนด้วยเหรอเฮ้ยแต่ห้องนอนปิดว่ะห้องนอน <laughs> นี่เราเรียกสิ่งนี้ว่าห้องนอนแล้วใช่ไหม ขอดูรอบก่อนนะ เผื่อผมพลาดอะไร
Guess I'm just a normal genius.
อืมเฮ้ยอันนี้มีล็อกเหรอ ล็อก แล้วก็มี generator อันนี้น่าจะช่วยอเล็กได้ว่ะผมว่า
Okay, let's start from the beginning. You got this.
โหแล้วอเล็กนี่บ่นพึมพำยาวๆเลยครับ <laughs> เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้จริง เฮ้ยมีถังอีกถังเหรอนี่ผมเดินเลยไปได้ยังไงวะ อืมไม่มีอะไรฮะ
Ugh, I don't get it. I've tried everything.
โอเคเจอน้องอะไรอยู่ข้างหน้าแต่เดี๋ยวก่อนขอเช็คก่อนเปิดเพลงก่อนนี่ ผมขาดอีกกี่เทปอะหนึ่งสองสามสี่ขาดอีกสี่เทป อ่ะ Far From Home แล้วกันฮะ
Dang! What are you, a ninja?
เอานี่คุณเป็นใครเนี่ยนินจาเหรอ เอ่มขอโทษทีทำให้กลัวนะ
Eh, it's cool, dog.
เออไม่เป็นไรครับ พวก
Actually nice to see another teen.
คือดีใจที่ ได้เห็นวัยรุ่นอีกคนนึงอ่ะ
I was starting to think I was the only one.
ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าจะเป็นผมคนเดียวที่อยู่ที่นี่อ่ะ อ๋อแล้วนั่นคืออะไรเห รอ
Well, it's a prototype.
อ๋อมันเป็นรูปทดลองอะฮะ
You can't actually detonate it. I've been designing it for this guy I know,
ความจริงก็ ทำงานไม่ได้หรอก เพราะออกแบบมันมานานแล้วนะ
Robert.
ก็ให้กับโรเบิร์ตนะฮะ อุ้ยระเบิดเหรอสเก็ตระเบิดอเล็กเอาระเบิดทำอะไร ระเบิดคือใครอ่ะ
Hmm, just a guy I know.
เออก็ แค่คนที่ผมรู้จักอะฮะ
I think he wanted to protect this group he's in.
ผมคิดว่า เขาได้อยากที่จะปกป้อง กลุ่มของเขาอะ
They're called the Black Brigades.
ผมเรียกกลุ่มพวกนั้นว่าชายชุดดำอะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ เอาระเบิดเลยเหรอ เชื่อมันเริ่มรุนแรงขึ้นจริงๆอะเนี่ยได้ยินเกี่ยวกับเด็กที่ ตายระหว่างจะข้ามชายแดนไปหรือเปล่าอะเฮ้ยตรงนั้นอะไรวะ
Yo, I got eyes and ears and an I Q of one eighty.
เฮ้ย ผมต้อง ได้ยินอยู่แล้วอ่ะผมมีทั้ง ตามีทั้งหูแถมไอคิวต้องร้อย
What happened is awful.
แปดสิบอีก
You really think the brigades did this?
คือสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันแย่จริงๆนะ คุณคิดว่าบิเกตเป็นคนทำหรือเปล่าอ่ะ ฉันไม่คิดแบบนั้นหรอกแล้วก็ฉันไม่คิดว่าฟอเรสทำด้วย
Yeah,
ใช่
Homegirl knows what's up, I think.
คุณเนี่ยก็รู้สิ่งที่ผมคิดเหมือนกันนะเนี่ย
At least on certain issues.
เอาเถอะอย่างน้อยก็อยู่ในปัญหาเดียวกันละ
Wait, I got an idea.
เดี๋ยวก่อนผมมีไอเดีย ละ
You can be my rubber duck.
สนใจมาเป็นหานยางผมไหมอ่ะเออหานยางเหรอเออก็ได้
F Y I, a rubber duck is someone who listens to someone else describe a problem.
โอเค หานยางเนี่ย จะเป็นคนที่ฟังอีกคนอยู่เสมออ่ะ
If all goes well, the solution presents itself to the person talking.
อธิบายปัญหาว่าเกิด อะไรขึ้นบ้าง ถ้ามันไปได้ด้วยดีเนี่ยเดี๋ยววิธีการแก้มันก็โผล่มาเองอ่ะ เอ่อมีควากเลย <laughs> ควาก
Cool, cool.
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
So first I checked the resistance with my voltmeter, and everything seems okay.
งั้นอันดับแรกนะฮะ คือ ผมไปเช็คแรงต้านทาน ไฟฟ้ามาแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันดูโอเคมาก
Then I cleaned the counters, checking them too.
เลยอ่ะ ผมไปเช็คที่เครื่องโวลต์มิเตอร์แล้วอ่ะแต่มันก็ดูไม่มีอะไร
A bit painstaking, but whatever.
เลยนะ
I removed every screw, nut, and bolt,
ผม แงะทุกอย่างออกอ่ะ
and the motherboard.
แล้วก็ไปเช็คที่ motherboard
I put them back again, but it still didn't work.
แต่ก็ไม่มี อะไรผมก็เลยใส่เข้าไปกลับ คืน
Next, I checked all wires.
ต่อไปเนี่ยผมก็ เช็คสายไฟเขียว
Green, red, yellow, whatever.
แดง
And they all seem okay, too.
เหลืองมันก็ ดูโอเคดีอ่ะ
And that's it. I checked everything.
ผมเช็คจริงๆนะคือ เช็คทุกอย่างแล้วอ่ะ
Literally everything. W, you're a genius!
เออเช็คไฟฟ้าหรือยังอ่ะ เฮ้ยคุณอัจฉริยะจริงๆอ่ะควักควักควัก
<laughs>
ขำ ใหญ่เลย
To turn on the electricity, we need to find the generator.
โอเค วิธีการเปิดไฟฟ้านะ ครับเราต้องการหา generator
Could be anywhere at this station. Grab this nail gun.
อาจจะอยู่แถวนี้แหละ
I got another idea.
ลองเอาปืนตะปูไปสิ ผมมีไอเดีย ละ
See the cable in the ceiling? Shoot the shells to see where it goes.
เห็น สายไฟที่อยู่ข้างบนหรือเปล่าอะลองยิงดูว่ามันไปไหนอะ
That's how we'll find the generator.
แล้วก็ไปหา generator ดู ยิงแบบนี้เลยเหรอโอ้โหเอาแบบนี้เลยนะเพื่อน ฉันรู้อยู่แล้วมันอยู่ข้างหลังอะคือเมื่อกี้ฉันเดินไปนะ ไม่ต้องยิงเลยก็ได้นะเอาแต่ยิงให้หน่อยครับเดี๋ยวอเล็กแบบว่า สูญเสียความ genius ไปแบบว่าเอ้ยไอหมอนี่มันรู้เก่ง กว่าฉันได้ยังไงเนี่ย
Yeah, you got this, homie!
กูทำได้ครับแน่นอน นี่ผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ยผมยังสับสนอยู่เลย เดี๋ยวน่าจะต้องรอดูตอนเดินทางว่ะอันนี้ น้อง น้องเจมส์แล้วเราตั้งชื่อให้ อย่างผู้ชายเลย
Yeah, you got this, homie!
วันนี้ เอ้ยกูทำได้ฮะ โอเคน่าจะ ตามอันนี้ไปนะ
That's it, homie. It's going outside.
รู้สึกว่ามันจะออกไปข้างนอกนะฮะ อุ้ยเชี่ยเกือบยิงหน้าเลย
Check it out.
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน เอ่อโอเคก็ได้
The cable's going outside.
โอเคโอเคเพื่อนกำลังมา
The cable's running on the ground. Let's follow it.
โอเคตาม สายไปดีกว่าฮะ
Lead the way. Tell me when you find where it goes.
นี่ไงอเล็กเจอแล้ว
I'm coming.
โอเคผมมาแล้ว ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เปิดประตูเลยอ เล็ก
Put a cap in that lock, son.
โอเคต้องยิงล็อกไป เปิดเลย
Hell yeah, dog.
โอ้สุดยอดไปเลยพวก
The generator's in here. We just gotta start it now.
เครื่องปั่นไฟ อยู่นี่นี่เองอะที่ ต้องเปิดมันให้
The key should be around here somewhere.
ติด กุญแจได้อยู่แถวนี้แล้วฮะ กุญแจอ่ะ กูไอ้เครื่องนี้แน่เลยเนี่ยโอ้โหนั่นไงกูชัดเจน เออแล้วทำไมต้องมองด้วยวะเนี่ย กุญแจอยู่นี่อ่ะ
Can you get it?
เอามาได้หรือเปล่าอ่ะ ผมหยิบนี่ผมจะตายไหมเนี่ยกูว่าแล้ว
<laughs>
อะไรมึงหลอกกู
uh, you okay, dog?
<laughs> คุณคุณโอเคหรือเปล่าดิพวก
Oh, wait. Try with this magnet.
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลองอันนี้ดูฮะโอ้เป็นแม่เหล็กนะครับ ทำอะไรวะไอ้แม่เหล็กอ๋อเอาไว้ดึงอะนะ แล้วดึงออกมาเลยได้ไหมไม่ได้ต้องดึงแบบว่าตามเส้นเหรอ ต้องดึงไปไหนอะ อ๋อช่องฝั่งซ้ายปะฝั่งซ้ายเหมือน เหมือนรั้วมันมันหลุดอะ โอ้โหอันตรายจังวะ <laughs> นี่ผมจะตายเลยปะเนี่ยต้องต้องระมัดระวังวันนี้ โอเคค่อยๆไปครับค่อยๆไปอันนี้ เรารีบไม่ได้คือผมกลัวโดนช็อตทีเดียวแล้วน็อกเลยอะไรเงี้ย ค่อยๆไปครับ
Go slow, homie.
โอเคไปช้าๆนะพวก
Real slow.
ช้าๆได้เลยได้เลย โอ้ข้างบนจะโดนเลยวะไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมันช่างลุ้นจริงๆอ๋อโอเคค่อยๆช้าๆเพื่อนช้าๆต้องมองข้างบนแล้วก็ข้างล่างโอเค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 ช้าๆช้าๆได้พระเล่มงามเพื่อนใช่พระเพื่อนเพื่อนเพื่อนริมผมริมพามาเลย อื
That's it.
มโอเคเยี่ยมมากเลยครับ
Yeah.
ได้เลย ได้เลยอเล็ก เดี๋ยวเราจัดให้ มาแล้วมาแล้วเพื่อน ใกล้ถึงแล้ว ใจเย็นนะ คือถ้าเรามาพลาดพลาดตรงนี้นี่ โอ้โห ไกลเลยอะตรงนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ามีโอกาสครั้งที่สองหรือเปล่าฮะ อันนี้ ถูมา ถูมา ลากมา โอเคได้แล้วกุญแจ กุญแจเปิดเครื่องทำไฟฟ้า
You got it.
โอเคคุณได้กุญแจแล้ว
All right,
อะ
let's start the generator.
ทีนี้เรามาเปิดเครื่องกันไหมโอเคมา เดี๋ยวมาเปิดเครื่องเลยดีกว่า โอ้โห แล้วเหมือนเป็นการโฆษณาให้ไทยแลกเลยตอนนี้ เอาออกได้ไหม ขอไปขูดเขียนข้างบนก่อน Force Oil น่าจะเป็นปั๊มเก่าอะแบบว่าเป็น
Come on, let's go back.
โอเค กลับกันเลยฮะ เอา
We got company.
เฮ้ย เดี๋ยว มีคนมาฮะ
Hi.
หลบเร็ว อเล็กมันหลบได้ตรงเนี้ย
But the station sure is in bad shape.
คือ ไฟเนี่ยมันติดก็จริงอะนะแต่ว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างจะแย่เลย
Tyrak for another ten years,
นั่นแหละทำไม เราถึงต้องการไท แร็กไง
and not that Flores.
ไม่ใช่ฟอ เรส
To make sure this kind of thing doesn't happen elsewhere.
เพื่อที่จะทำให้ แน่ใจว่าแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก
Hey,
นี่
wanna scare these Tyrak supporters a little?
สนใจอยากที่จะแกล้งไอ้พวกนั้นหน่อยไหม ฮะไอ้พวกสนับสนุน
The cable goes under their car.
ฝั่งไทแร็กอ่ะ คือมันมีสายเนี่ยลอดไป
I can make it out.
อยู่ใต้รถอ่ะผมสามารถที่จะเปิดมันได้นะ
And their car, too.
นี่เอาไป
Yeah, this place looks closed.
ใช่ที่นี่เนี่ยเหมือนปิดเลยอ่ะกดเลยโอ้ยไอ้ก็ทำไก่หลีเก
Foreigners and tea. Quit fooling around,
เฮ้ยเฮ้ยเลิกเล่นตลกกันแล้วนะจิ ม
I just got electrocuted touching the car.
คือ ตอนที่ฉันแตะรถอ่ะอยู่ที่โดนไฟฟ้า ดูดอ่ะ
It's one of your jokes, isn't it?
นี่นายไม่ตลกอะไรของนายวะเนี่ย
See for yourself.
ไม่ก็ลองดูดิ
Why would I try to electrocute myself?
ทำไมต้องลองด้วยวะเนี่ยโอ้ยก็ได้แม่งเอ้ย
Fine. I don't feel nothing.
ฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยเพื่อน
Touch the car.
ก็แค่แตะรถดู เย้ย จุกะลิ
<laughs>
โคตรเจ๋งเลยฮะ
Ah, see, I told you.
เห็นไหมอ่ะฉันบอกนายแล้วไง
Believe you.
ก็ฉันไม่อยากจะเชื่อนี่นะ ฉันรู้นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กตัวนั้นคือใครวะน่ะ
Time to run, homie!
ชิบหายแล้ววิ่งดิเพื่อน แล้ว วิ่งวิ่งหลบตรงนี้เลยเหรอ <laughs> มันเนียนเหรอวะ เวลาต่อมา โอ้โหกลางคืนเลยเหรอ ถามจริง หลบยันกลางคืน แล้วมันยังหาเราไม่เจอนะ เหลือเชื่อไปเลย เฮ้ยแต่มันคืออะไรวะ เห็นควันตรงนั้นปะ หรือมีคนมาระเบิดท่ออาจจะเป็นกลุ่มของฝั่งไอ้นั่นก็ได้ครับฝั่งบิเกต ตรงนี้เรานอนได้นะ เฮ้ยแต่ผมเหมือนเห็นไอ้อะไรวะ มีป้ายไทยและอีกอันหนึ่งอะแต่มันอยู่ไหนวะ ข้างในเหรอ ไม่ใช่ข้างในก็ไอ้นี่ไปแล้วนี่นะ โอเคถ้างั้นก่อนออกเดินทางก็ขอนอนสักหน่อยแล้วกันฮะไหนๆก็เป็นการพักแรง โอเคไปพักผ่อน ค่อยออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าแล้วกันครับตอนกลางคืนนะ ครอกฟี่ครอกฟี่ วันที่ยี่สิบ หนึ่งเก้าเก้าหก ตื่นมาฉันจะเจอกับอะไรไหม โอเคไม่เจอนะอันนี้ดีไปหน่อย แม่งเอ้ยตื่นมาถ้าเจออะไรนี่เอ้ยเดี๋ยวมีคนดรอปตังค์มาให้เหรอเนี่ยอเล็กหรือเปล่า thank you สำหรับสามเหรียญ งั้นก็ไปกันต่อ น่าดูดิควันอะไรวะ โคตรน่าสงสัยเลย มีรถด้วยเหรอรถนี้ขับได้เลยปะ ต้องมีกุญแจ เอ๋กุญแจเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เดินออกมาได้เหรอ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะเอ้ยมีกระดาษโน้ต ถึงซาร่าเหรอ ฉันเจอที่ที่ฉันจะอยู่สักคืนสองคืนได้แล้วอ่ะมันเป็นรถตู้ที่ถูกทิ้งร้างไว้ตรงปั๊มน้ำมันน่ะบอกว่าเจ้าของปั๊มน้ำมันคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนสนับสนุนไทยแรกคนใหญ่เลยล่ะฉันบอกว่าเขาจะไม่เห็นฉันน่ะและฉันก็ขอให้เธอ สบายดีอย่างเช่นเคยนะ จากเจค จากเจคอย่างนั้นเหรอ Who the fuck is Jake โอเคแต่ว่าเราไม่เจอกุญแจรถเลยอะแสดงว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงวะ มันควรจะมีกุญแจรถดิทำไมมันถึงไม่มีอะ มาโบกรถดีกว่า let's go ต้องประหยัดตังค์ไว้ครับเผื่อได้ใช้ตอนไปถึงเขตชายแดนอันนี้ ไหนดูซิเส้นสีอะไรเอ้า เส้นสีแดงเหรอ เดี๋ยวแล้วทำไมผมได้เล่นแต่ผู้หญิงเลยวะเนี่ย <laughs> โอ้ขอผู้ชายไม่มาเล่นบ้างเหอะจริงๆน้องเจอหลาดผมแม่งคนเดียวเลยอะ อะ ไม่มีอะไรจะหยุดเราได้ ผมมาอีกแล้วเลยโอ้โหแล้วมารับอย่างนี้ คือทุกครั้งที่กูโบกเราต้องเจอใช่ไหมเนี่ย
Kid, up here!
เฮ้ยเด็กน้อยขบวนนี้ อะไรกัน
Huh, I've never seen that
ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นสีเขียวเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
Get sick on the
เขาเนี่ยจะต้องหัวเสียมากแน่ๆเลยสแตน ฉันมั่นใจเลยพวก อืม ขอบคุณที่มาส่งนะ
What'd you say, kid?
อ่ะพูดอะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะคือฉันอยู่กับสายลมอะตอนเนี้ย อ๋อพวกคือเขาขอบคุณพวกเราอ่ะที่มาส่งไงสแตน
Hard as I try, I
มิดคือฉันพยายามที่จะฟังแล้วแต่ฉันไม่ได้ยินหาอะไรเลยจริงๆอ่ะ รถคุณดูดีนะ
I see your lips are moving,
คือฉันก็เห็นปากเธอขยับนะ แล้วก็รู้ด้วยว่าเธอเนี่ยคุยกับฉัน แต่ก็อย่างที่บอกไปอ่ะ คือไม่ได้ยินอ่ะ ฉันรู้สายลมใช่ไหมล่ะ สายลม
Mitch, check the bag.
มิดเช็คกระเป๋าหน่อยสิ ยังอยู่ในนั้นหรือเปล่าอ่ะ ฟังนะคือถ้าจะทำได้เดี๋ยวฉันก็ทำไปแล้วสแตน แต่นายก็รู้ว่าฉันมีปัญหากับอาการปวดหลังของฉันอ่ะ เออเออนายพูดถูกนะ งั้นเด็กน้อย นายช่วยดูแทนได้หรือเปล่าอ่ะ
Watch! A furry friend!
Furry fan
That's too bad. Happens with the smaller life forms.
เป็นเงินของเอ่อประชาชนเหล่าเพเทรียนะฮะ แล้วไงอ่ะ เออกระเป๋าก็ยังอยู่อ่ะ อ๋อคือเงินนายหลุดรอดออกมาหรือเปล่าเนี่ย
Oh no, not at all.
ไม่เลยไม่เลย
Yeah,
ใช่ไม่เลย เฮ้
We did it, Mitch. We robbed the big one.
เราทำได้ละมิด เป็นการปล้นครั้งใหญ่ระดับชาติเลยมั้งเนี่ย นี่พวกคุณเป็นคนปล้นธนาคารเหรอ ฉันเนี่ยเป็นเยอะกว่านั้นมากนะไอ้เด็กน้อย ใช่มากกว่านั้นเยอะเลยอ่ะ
Hey, little buddy.
เฮ้ยพวก เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของสแตนแล้วก็มิดหรือเปล่าอ่ะอืมใช่ฉันเคยได้ยินนะ ว่าแล้วเชียวมิดพวกเราเนี่ยแม่งดังแล้วพวกอู้หู อืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าฉันจะคุยอย่างเดียวเลยนะ เธออยากที่จะพูดอะไรไหมอ่ะ พูดอะไรอ่ะ คือได้ข่าวเรื่องเอ่อเด็กวัยรุ่นที่ได้ที่ตายลงไปหรือเปล่าอ่ะกูถามทุกคนเลย เออคือฉันก็ได้ยินละมันค่อนข้างจะแย่เลยนะ พวกเราอยากที่จะช่วยเด็กคนนั้นจริงๆอ่ะถ้าเราอยู่ที่นั่นนะใช่
Make you feel, kid?
แล้วมันทำให้เธอรู้สึกยังไงบ้างล่ะ พวกเราต้องการ ผู้นำคนใหม่อ่ะของเพเทรีย
Yeah, could be a good time for a change.
ใช่ อาจจะถึงเวลาในการเปลี่ยนแปลงแล้วมั้ง มันเป็นเรื่องจริง โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
Hey, what are you looking out down
เอ้ยมองอะไรด้านล่างน่ะ
Shucks, Mitch.
โอ้พระเจ้าช่วยมิดพวกเราเนี่ยลืมไปเลยเนี่ยว่ารถมันก็มีรอยเสียหายเหมือนกันน่ะ
Good, if you minus the robbing with firearms.
But we do have a weakness for the scratch tickets.
เดี๋ยว เสียงอะไรวะ คุณคุณ
Oh, shoot.
โอ้ชิบหายแล้วตำรวจสแตน
If they start
ชิบหายแล้ว ถ้าพวกเขาเริ่มยิงเนี่ยพวกเราตายห่านหมดแน่เลยอะเด็กน้อยรีบทำอะไรสักอย่างสิทำให้เขาช้าลงหน่อย ปาตัง
Money? You're a genius.
นี่นายเงินโยนเงินเหรอเนี่ย โยนเงินนี่แหละเขียนโยนอะไรเล่า
Kids throwing our money.
สแตนเด็กคนนั้นมันโยนเงินเราหมดเลยอะให้เขาทำเถอะโอ้ยเชิดโอ้โหเดี๋ยวจอมันจอมันสั่นอ่ะมันยิงยาก โยนปลาเฮ้ยมันได้ผลน่ะมันต้องได้ผลอยู่แล้วระดับผมโอ้จอ
Throwing our money at the car.
เดี๋ยวจอคือสั่นไงจอมันสั่นเหรอเพื่อน อืม อืม
Home, Mitch.
ปลารัวปลารัว โอ้ยจอสั่นอีกแล้ว ปลาอยู่ปลาอยู่เพื่อนใจเย็น กูรีบปลาอยู่ปลาไงแล้วปลาไงปลาแล้วหยุดปลาแล้วหยุดปลาหยุดไงปลาแล้วหยุดไงปลาหยุดไงปลาแล้วหยุด ปลาแล้วหยุดเอ้ ย
Come on, they're getting.
Ha ha!
อ่าฮะ
Time to get rich!
ถึงเวลารวยแล้ว
Huh? They stopped for the money!
เอ้ยพวกเขาหยุดไปแล้วอ่ะเพราะเงินเลยอ่ะ
Who the criminals are now?
ทีนี้กล้ามาถามฉันหรือยังว่าใครเป็นอาชญากรตัวจริงเนี่ย
But we lost all our darn money!
สลัดเขารู้ก็จริงอ่ะแต่ตังหายหมดเลยอ่ะ
Fault, kid!
มันเป็นความผิดของนายนะเด็กน้อยเดี๋ยวก่อนขอดูข้างหลังก่อนดิเอ้ยมีเทปขอเทปไปเลยนะโคคูนเดอะโรดแล้วนี้มีอะไรอีกหวยไทยแล็กขูดหน่อย ชนะมันชนะหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวค่อยไปอ่ะปล้นอีกทีก็ได้นะพวกคุณสุดเจ๋งอยู่แล้วนี่
We are,
ใช่
aren't we?
อยู่แล้วใช่ไหม
Uh-huh.
อ๋อ
Kid, for your quick thinking, we'll take you a little ways further.
เด็กน้อยคือ เธอคิดว่าข้ามไวเลยนะ อย่าที่จะไปไกลกว่านี้ไหมอ่ะ อ๋อนั่นคือเป็นเรื่องที่ดีนะ
Mitch and I are nice people.
คือพวกฉันสองคนเนี่ยก็เป็นคนที่ดีนะ
Really nice!
ไม่เป็นคนที่โคตรดีเลยต่างหากล่ะ ขอบคุณนะ
Shannon!
Stand by คอจะแตก อุ้ยเหมือนจะเข้าเส้นทางของ น้อง น้องเจสหรือเปล่าอันนี้ เฮ้ยไม่นี่เมื่อกี้เส้นทางผมเป็นสีม่วงปะ แสดงว่าไอ้เส้นสีแดงกับเส้นสีฟ้าไม่เกี่ยวอ่ะ โอ้โหยังเฮฮาปันยังโกกันเหมือนเดิมฮะ ขอให้โชคดีแล้วกันไอ้สองพ่อหนุ่ม โมเทลอีกแล้วเหรอที่เดิมไหมเนี่ย เฮ้ยไม่น่าใช่ที่เดิมเพราะว่าเรา เรามาอีกที่แล้วครับ เฮ้ยแต่ตรงนี้มีป้าย forest เต็มเลย Better เอ่อ Better be God be good with me เหรอ โอเคครับงั้นสลับเอ่อสำหรับในที่สิบก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน part ต่อไปฮะจะเป็นยังไงฝากเอาใจช่วยน้องเจมส์ด้วยนะครับผมมั่นใจว่าน้องเจมส์จะไปถึงเขตชายแดนแน่นอนนะครับแต่ว่าจะมีการตัดสินใจอะไรอยู่ลึกๆข้างในหรือเปล่านี่แต่ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ผมอยากให้ทำไมวะอยากให้รอดทั้งสองคนเลยไอ้ part ก่อนอ่ะจริงๆนะคือผมไม่ยังค้างอยู่เลยเว้ยแต่ไม่เป็นไรครับผมมั่นใจว่าน้องเจมส์จะสานต่อเจตนารมณ์ของ น้องน้องเจฟแล้วก็น้องเจอราร์ดได้
Walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
เต็มที่ครับใน part ต่อไปไว้เจอกันสำหรับนี้
Living life every day,
ซีคิดหน่อยนะ ผม
late at night,
See you เจนจ้า
not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're